สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันตามสัญญานะคะ เอ่อเมื่อวานเอาเลขวิ่งบนมาให้เนาะวันนี้ก็ตามกันมาติดๆเลขวิ่งล่างนะคะ ท่านใดเนาะคะ อยาก ได้เลขอยากติดตามก็ โทรเข้ามาเนาะตามนี้นะคะอยาก ได้เลขห้าหางเข้ามา วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี ก็ เลขมีห้าหางนะคะก็ตามนี้อาจารย์ก็จะทำเครื่องหมายแบบนี้ดอกจันให้ตัวแดงจัดหนักจัดเต็ม ตัวน้ำเงินก็จัดตามกำลังทรัพย์นะคะ ถ้าจะบอกว่าเล่นเอาเลขตัวเดียวได้ไหมอันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้จริงๆพลาดไปก็เสียเงินเอาได้เงินดีกว่าเนาะเอาเอาตัวเดียวถ้าเกิดพลาดไปอาจารย์ก็โดนอยู่ดีเพราะฉะนั้นเอาที่มันเข้าดีๆแล้วก็ ไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปเนาะห้าหางนะคะ แล้วก็ เลขที่ให้แก้ก็คือสูตรล่าง พี่น้องก็ได้คอมเมนต์มาบอกว่าอาจารย์เรียงเลขผิดใช่บวกเพิ่มเพิ่มเป็นลดลดเป็นเพิ่มวันนี้อาจารย์แก้มาให้แล้วนะคะ ก็ทำใหม่ให้เลยเนาะ พี่น้องจะได้ไม่ต้องมีเลขที่มัน ดูแล้วอะไรคืออะไรต้องมาถามกันนั่งแก้ไปเลยเนาะ สูตร ลดแต้ม แล้วก็สูตร สิบนับต่อ อะไรต่ออะไรอาจารย์ก็เลยแก้ให้เรียบร้อยทีนี้เลขมันก็จะเรียงมาใหม่ แต่ก็อาจารย์ก็จะเอาสีไว้ข้างหน้านั่นแหละก็มีหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งศูนย์สองเนาะเพราะว่าเปลี่ยนแล้วกลายเป็น หน่วยลดแต้มก็เป็น เป็นศูนย์เป็นเก้าเป็นแปดก็คืออันนี้ เนาะหน่วยลดแต้มแล้วก็หน่วยเพิ่มแต้ม หน่วยเพิ่มแต้มก็เป็นศูนย์หนึ่งสอง ก็เอาหนึ่งไปข้างหน้าสองก็สวยสองนี่เยอะเลยคืออาจารย์เอาไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้พี่น้องก็ดูเอาแล้วกันสองมีห้าตัวนะ ห้าตัว แต่มันไปตรงเลขกับอาจารย์อาจารย์ว่าตัวไหนเด่นกว่าอาจารย์ก็จะทำตามนั้นพี่น้องชอบก็ไม่ว่ากันจัดไปนะคะตามนี้นะอาจารย์แก้แล้วนะคะ อ่าพี่น้องอ่า ไม่แน่ใจก็แคปได้เลยเนาะอ่ะแคปเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ชัดไม่ชัดยังไงบอกด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะมาแก้ไขให้ถ้าไม่ชัดไงต้องใช้สปอตไลท์ช่วยเลยอันนี้สูตรบนไม่ไม่ผิดนะไม่ผิดเนาะทำตรงนะ เลขตรงนะคะอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์พี่น้องถ้าเข้ามาใหม่ก็ย้อนดูนะเข้ามาใหม่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยพี่น้องเนี่ยเข้าแบบเนี้ย อ่ะ เนี่ยเข้าแบบนี้ เข้าแบบเนี้ย เข้ากันมายาวแรมปีอ่ะสิบกว่าปีอ่ะเข้าอยู่อย่างเงี้ยสูตรเนี่ยพวกเนี้ย พี่น้องตามจะรู้พี่น้องบางคนบางท่านตามอาจารย์สิบกว่าปีแล้วก็ดูแล้วก็ไม่เปลี่ยนด้วยนะแล้วก็ไม่เข้า วี ไอ พี ด้วยนะเออไม่ทราบว่ารวยถึงไหนกันแล้วก็เออเข้ามาบอกทีแล้วกันเนาะอ่ะตามนี้แคปได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าแล้วก็ชุดคัดเล่นถ้าพี่น้องเข้ามาใหม่ก็จะเจอแบบนี้เนี่ยก็เข้าแบบนี้แหละพี่น้องเนี่ย เอาตั้งแต่แรกแล้วกันเอางอๆอย่างนี้เนี่ยก็เข้ามาแบบเนี้ย แต่ให้เลือกเล่นนะไม่ใช่ให้เล่นหมดนะเดี๋ยวจะมาด่าอาจารย์อีกโอ้ ทำแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เขียนผิดแล้วแก้ไขก็เลยไม่เอา เนี่ยออกเบิ้ลออกหามอะไรก็แล้วแต่ก็ออกอยู่อย่างนั้นแหละ อ่ะอันนี้ก็แคปได้เลยเล่นเล่นชุดเดียวนะชุดหนึ่งก็มีจะมีประมาณหกเจ็ดหาง เนาะอันเนี้ยแต่ต้องกลับด้วยนะบอกก่อนเพราะว่า บางทีมันบางตัวไม่ได้กลับให้มันก็จะมีออกกลับเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แล้วก็อันเนี้ยขาดไม่ได้พี่น้องแคปเอาไว้นะคะ ถ้าอยากเข้า วี ไอ พี ต้องโทรหามันต้องเชื่อมเบอร์กันก่อนเนาะแล้วก็แอดไลน์สมัคร วี ไอ พี แล้วก็เอาสลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานเพราะว่าสลิปเนี่ยมันกันว่าพี่น้องหายไปพี่น้องไม่อยู่มีหลักฐานอยู่ที่อาจารย์มันมันเออคือเรียกกลับกันได้บางทีเบอร์เบอร์อ่าเปลี่ยนเบอร์อ่าโทรศัพท์หายโทรศัพท์พังอะไรพวกนี้แล้วกลับเข้ามาเข้ามาไม่ได้นะโทรมาคุยกันแล้วก็เออเข้ามารับเข้ามา วี ไอ พี เหมือนเดิมไม่เสียสิทธิ์เนาะพี่น้องแคปได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โทรศัพท์นี่แหละค่ะคือจะจะติดต่ออะไรกันก็ได้อยากซื้อกะปิอยากซื้อกาแฟลดความอ้วนหรือว่าจะอยากได้วิตามินซีหรืออยากได้พวกเกี่ยวกับ เป็น หยกหรืออะไรก็แล้วแต่พี่น้องอยากได้อะไรก็ทักมานะคะ ทักมาโชคดีก็ได้คุยกับอาจารย์คนเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะได้คุยกันได้นะดวงต้องสมพงกันนะมันจะหากันเจอนะคนเราไม่รู้กี่ล้านเจ็ดสิบสองล้านคนใน YouTube ไม่รู้กี่ล้านคนนะพี่น้องหากันเจอถือว่าดวงสมพงษ์ถือว่ามีโชคต่อกันนะคะ อ่ะ หลักร้อยพี่น้อง หลักร้อยที่บอกหลักร้อยก็คือเอาเอาไว้หลักร้อยเนาะหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งอ่าเลขหลักร้อยก็คือ อ่าหลักร้อยอย่างงวดที่แล้วออกสามอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องก็หยิบใส่บางทีก็ได้อ่าสามตัวหน้าสามตัวท้ายมันไม่แน่นอนหรอกค่ะอะไรก็เป็นไปได้เนาะ แคปได้เลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์วันนี้อาจารย์มาช้านะบ่ายแล้วเนาะ อ่ะ เลขวิ่ง บนวิ่งหกวิ่งสี่อาจารย์ต้องออกออกเสียงนะเพราะว่าพี่น้องอาจารย์ อ่า วี ไอ พี บางท่านท่านบอกว่าท่านสายตาอ่านไม่ได้นะ วิ่งเด่นหกเด่นสี่นะลองมาก็หนึ่งแปดสองห้าเจ็ดบนนะคะเลขวิ่งนะ บางคนชอบออกไปเล่นสามตัวโต๊ดเนาะ เอาล่างหาซื้อลอตเตอรี่มีสี่กับสามค่ะรอบนี้หนึ่งแปดเจ็ดสองห้าศูนย์นะตัวรองนะแคปได้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้แคปหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ต้องนับก่อน ไม่งั้นอยู่ดีๆเดี๋ยวว่ามันแป๊บเดียว ก็จัดตรงนี้ให้เลย อ่าแล้วก็ ใครอยากอุดหนุนอาจารย์ตอนนี้วันเนี้ย อ่าใครอยากเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็ทักกันเข้ามานะคะ อ่าอยากจะเข้าแบบหกเดือน อ่าทุนทรัพย์น้อยเข้าแบบหกเดือนก็ทักเข้ามา ทุนทรัพย์อยากจะเข้าอ่า ตลอดชีพเลยก็ทักเข้ามาตลอดชีพมันก็คุ้มมันเอาครั้งเดียวจัดไปเลยอะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่พี่น้องตามกำลังทรัพย์เราไม่ว่ากันเดือดร้อนไม่เอานะคะถ้าไม่เดือดร้อนอยากจะเข้าก็เข้ามาอยากจะรวยอยากจะปลดหนี้ก็เข้ามาเนาะ เออแล้วก็สูตรโต๊ดเนี่ยเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามันมีสามสิบกว่าหางนะเยอะจริงแต่ว่าเข้าแน่นอนเข้าล้านเปอร์เซ็นต์แม้ว่ารางวัลที่หนึ่งจะขึ้นไปจับกันหกคนจับได้เลขตัวเดียวกันพี่น้องก็ยังได้ออกตองเนาะเขาเรียกว่าตองตองก็ยังได้เงินเพราะว่าทำครอบคลุมไว้ให้หมดเบิ้ลหามตองได้หมดเลยเนาะ มี เสี่ยซุ่มนะหลายๆท่านที่ติดตามเลขวิ่งของอาจารย์แล้วก็ซื้อสูตรโต๊ดไปรวยสูตรโต๊ดรวยแบบเงียบเลยแล้วเขาไปเล่นยังไงก็ไม่รู้อ่ะได้หมื่นสามอะไรต่ออะไรที่อาจารย์อาจารย์ก็ไม่สนับสนุนให้เล่นอย่างนั้นหรอกนะอาจารย์ก็อยากจะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ อ่าเพราะว่าอยากให้สนับสนุนรัฐบาล เราไม่ต้องการให้ใครมาทำผิดกฎหมายเนาะตามกฎของเขาตามนี้นะคะใครเอาไปทำอะไรอันนั้นอาจารย์ไม่รู้อาจารย์ไม่รับรู้ <laughs> เนาะตามนั้นก็ขอให้พี่น้อง รอบนี้ถ้าเชื่อมั่นกันก็เต็มที่จัดไปนะคะดอกจันสีแดงจัดหนักจัดเต็มดอกจันสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์งวดนี้อาจารย์มั่นใจว่า อาจจะเข้าบนล่างสองอันเลยก็ได้นะแล้วเลขของอาจารย์นี่ ดูแล้วโหมั่นใจ คือคิดคิดคิดไปเออนั่งขนลุกอยู่คนเดียวรอบนี้น่าจะปังมาก เออก็ตามนั้นถ้าเชื่อใจก็เข้ามานะคะไม่ว่ากันแล้วก็ ขอบคุณที่คอมเมนต์ขอบให้กำลังใจอะไรต่ออะไรกันแล้วก็ถ้าจะคุยจริงๆหรือว่ามันโทรมาแล้วมีปัญหาก็ให้ให้เบอร์ไว้ในคอมเมนต์นะคะแล้วอาจารย์จะโทรกลับนะคะแล้วก็มีอะไรก็คุยกัน ส่วนมากก็จะได้คุยกับอาจารย์นะถ้าท่านใดที่โชคดีได้คุยกับอาจารย์ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอแอดมินเท่าไหร่ ถ้าเจอแอดมินก็ถือว่าถ้าเจอแอดมินนะพี่น้องต้องหยุดพักก่อนนะ ถือว่าดวงไม่สมพงษ์อาจารย์ ส่วนมากจะดวงสมพงษ์อาจารย์นะ ได้คุยกัน อ่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเนาะที่พี่น้องได้เข้ามา อย่าลืมนะคะ กาแฟถ้าน้ำหนักร้อยกิโลเนี่ย ทานสองซองต่อวัน อตอนเช้าก่อนอาหารหนึ่งซอง เพราะว่าไม่มีน้ำตาลอยู่แล้วเป็นหญ้าหวาน แล้วก็เป็น ลูกพรุนมะขามป้อมไอ้พวกนี้ ไปล้างไขมันเป็นผลไม้รสเปรี้ยวล้างไขมัน แต่ทานกาแฟไม่เปรี้ยวนะ มันจะออกรสชาติกาแฟนั่นแหละ เราไม่รู้เลยว่าเขาใส่อะไร ผลไม้สามสิบเอ็ดชนิดในเนี้ย เป็นกาแฟอันเนี้ย เพราะว่า รสจริงๆ อาจารย์เคยกลมมาแล้ว กลมๆเลย เหมือนถังแก๊สนี่แหละ กลมบุ้งเลยอ่ะ ใส่เสื้อผ้าอะไรไปงานไม่อยากไปเลย หาเสื้อผ้าหยิบแล้วหยิบอีก ส่องซ้ายส่องขวาก็ไม่มีเอวอ่ะ แถมพุงล้ำหน้าหน้าอกอ่ะ มันมันไม่สวยงาม แล้วก็ลำไส้ไม่ปกตินะคนเราอ่ะ ถ้ามีไขมันเกาะลำไส้อ่ะ ถ่ายกระปิดกระปอยมั่งเป็นนู่นเป็นนี่มันมันสารพัดอ่ะเนาะอ่ะถ้าเชื่อใจเชื่อมั่นก็อยากผอมจัดไปนะคะ โทรมาได้ แล้วก็กะปิใต้แท้นะคะ พี่น้องกะปิใต้แท้นะคะ อย่างหวานจิ้มกับมะม่วงกับมะปรางกับมะยงอะไรก็ว่าไป อันนี้ทานได้หมดเลย อร่อยมาก มีกุ้งตัวเล็กๆอยู่ในนั้น อ่า เรียกว่าเป็นแคลเซียมเนาะ อ่ะ พี่น้องมีอะไรก็ ทักเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากๆที่เป็นกำลังใจห่วงใยกัน ซื้อของอาจารย์ได้บุญทุกอย่าง เพราะว่าอาจารย์เอาไปช่วยคนที่ ด้อย กำลัง การเงิน หลายๆเรื่องนะ ที่ ช่วยช่วยครอบครัวไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้นั่นแหละนะคะ พี่น้องก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เลขบนเลขล่างยังมีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามกดติดตามกันไว้นะ จะได้หากันเจอเนาะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้พี่น้องประสบแต่โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ